สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะเด็กๆ กับวิชาคณิตศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่สอง วันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องการเขียนตัวเลขแสดงจำนวนในรูปกระจายค่ะ เราไปดูตัวอย่างกันเลยค่ะ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ หนึ่งอยู่ในหลักร้อยมีค่าหนึ่งร้อย สองอยู่ในหลักสิบมีค่ายี่สิบ สี่อยู่ในหลักหน่วยมีค่าสี่ เราจะเขียนในรูปกระจายได้ดังต่อไปนี้ค่ะ หนึ่งร้อยบวกยี่สิบบวกสี่ เรามาดูตัวอย่างนี้กันเลยค่ะ สองร้อยสาม สองอยู่ในหลักร้อยมีค่าสองร้อย ศูนย์อยู่ในหลักสิบมีค่าศูนย์ สามอยู่ในหลักหน่วยมีค่าสาม เราจะเขียนในรูปกระจายได้ดังต่อไปนี้ค่ะ สองร้อยบวกศูนย์บวกสาม หรือเขียนอีกแบบหนึ่งก็ได้นะคะ เป็นสองร้อยบวกสามค่ะ สี่ร้อยห้าสิบ สี่อยู่ในหลักร้อยมีค่าสี่ร้อย ห้าอยู่ในหลักสิบมีค่าห้าสิบ ศูนย์อยู่ในหลักหน่วยมีค่าศูนย์ เราจะเขียนในรูปกระจายได้ดังต่อไปนี้นะคะ สี่ร้อยบวกห้าสิบบวกศูนย์ หรือ สี่ร้อยบวกห้าสิบก็ได้นะคะ เพราะ สี่ร้อยบวกห้าสิบก็ได้เท่ากับ สี่ร้อยห้าสิบ เช่นเดียวกันค่ะ ต่อไปเราไปทดลองทำแบบฝึกหัดกันเลยค่ะ เขียนตัวเลขแสดงจำนวนในรูปกระจาย สองร้อยแปดสิบสาม เขียนในรูปกระจายได้ว่า สองร้อยบวกแปดสิบบวกสามนั่นเองค่ะ สี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า เราจะเขียนในรูปกระจาย ได้ว่าอย่างไรคะเด็กๆ ถูกต้องค่ะ สี่ร้อยบวกเจ็ดสิบบวกเก้านั่นเองค่ะ เก่งมากๆเลยค่ะ เมื่อเด็กๆเข้าใจแล้วให้เด็กๆทำแบบฝึกหัดในหนังสือคณิตศาสตร์ หน้า สิบเอ็ด ถึงหน้า สิบสาม นะคะ ใช้หนังสือเล่มนี้นะคะเด็กๆ เราไปดูตัวอย่างการทำแบบฝึกหัดหน้า สิบเอ็ด กันค่ะ จงเขียนจำนวนต่อไปนี้ในรูปกระจายให้ถูกต้อง ตัวอย่าง ห้าร้อยสิบห้า ห้าร้อย บวกสิบ บวกห้า ต่อไปข้อหนึ่งนะคะ สามร้อยสี่สิบห้า เด็กๆจะเขียนได้ว่าอย่างไรคะ ใช่แล้วค่ะ สามร้อย บวกสี่สิบ บวกห้า นั่นเองค่ะ เด็กๆลองทำดูนะคะ ต่อไปเราไปดูตัวอย่างการทำแบบฝึกหัดหน้า สิบสอง กันนะคะ คำสั่งบอกว่าจงเขียนตัวเลขฮินดูอาราบิกแสดงจำนวนที่กำหนด และเขียนในรูปกระจาย ข้อที่หนึ่ง สองร้อย กับห้าสิบ กับหกหน่วย เด็กๆเขียนได้ว่าอย่างไรคะ ถูกต้องค่ะ สองร้อยห้าสิบหก นั่นเอง เขียนในรูปกระจายค่ะ สองร้อย บวกห้าสิบ บวกหก ค่ะ และตัวอย่างหน้า สิบสาม นะคะ ระบายสีเมฆที่มีค่าเดียวกันด้วยสีเดียวกันนะคะ อย่างเช่น เจ็ดร้อย บวกเจ็ดสิบ บวกเก้า นะคะ มีค่า เจ็ดร้อยเจ็ดสิบเก้า เด็กๆก็หาดูว่าเมฆก้อนไหน เจ็ดร้อยเจ็ดสิบเก้า นะคะ อ่ะเจอแล้วนะคะ เด็กๆก็ระบายด้วยสีฟ้าเช่นเดียวกันนะคะ หมดหรือยังเอ่ย อ่า ยังไม่หมดนะคะ ยังมีอีก อ่า ตรงนี้นะคะ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบเก้า นะคะ เด็กๆระบายสีให้ครบนะคะ เปลี่ยนสีเลยนะคะ ถ้ากลุ่มต่อไปนะคะ เด็กๆใช้สีเหลืองก็ได้นะคะ สีที่ไม่ซ้ำกันนะคะ แต่ละกลุ่มนะคะ แบบคุณครูเลยนะคะ โอเคไหม ค่ะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ